เอ๊ะเอาตัวอะไรดีนะหรือกระโปรงดี
เฮ้ยนาย เอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวนี้เลยนะมาเอามานี่เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่วะ ว้าตำรวจมา
เฮ้ย พี่เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ว้าย อย่าจับฉัน
นั่นมัน skin สตีฟนี่หว่า ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากกลายเป็นสตีฟ พี่ปาขอแนะนำร้านนี้ฟฟฟิงไอช็อป เอ็ม ซี ร้านขายไอดีแท้ราคาถูก สามารถหาซื้อได้ลิงก์ข้างล่างได้เลย
เซนครับ Official
กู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 เอ้ยนายจะไปแย่งอะไรเราอ่ะ โอ้ โอ้ย
นายเป็นไรเนี่ย มาเนี่ย นายจะทิ้งฉันไปเหรอ
ฉันจะไปเข้าหมู่บ้าน
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กเฮ้ยนายเห็นอะไรไหมกุ๊กกุ๊ก
อุ้ยเราเห็นข้าวกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กเฮ้ยเราเห็นเราเห็นไก่เหมือนเราด้วย กุ๊กทางนี้กุ๊กนี่นี่ นี่นี่ตรงเนี้ยอึ๊บอึ๊บ
ใครอ่ะใครอ่ะ
อึ๊บ เฮ้ยใครอะเอาเลยดิปึ๊บ อะไรอะ
ไอ้ไม่
วะหวัดดีไอ้พวกไก่อย่าแข็งแกร่งลองกระโดดไปสิ อะอะไร ลองโดดไปเหรอ ฮะ ข้างล่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ฉันลองกระโดดไปเอง
อะไรกุ๊กกุ๊ก
โอเคหนึ่ง
ผักได้ไหมผักได้ไหมกุ๊กกุ๊ก
สอง สาม โอ้ยมึนหัวไปหมดเลยไอ้นายทำไรอะ
ฉันกำลังจะกินข้าว
กินข้าวอย่าอย่าไปขโมยเฮ้ยไอ้ไก่บอดี้การ์ดอีกแล้วมาดูนี่ก่อนอะไรเนี่ย
ลุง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 
อะไรอ่ะ หวัดดีไอ้พวกไก่วันนี้ฉันมีภารกิจให้พวกแกทำมีกล่องอยู่ข้างหลัง มีกล่องอยู่ข้างหลังฉันไปหยิบของซะ เฮ้ย เดี๋ยวไปหยิบของเหรอ เอ๊ะ
เราหยิบเราหยิบไม่ได้ในมือ
ไม่ นายนี่นะมาเรามาดูซิว่าข้างข้างในนี่มันมีอะไรบ้างว้าว นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนะเราเป็นไก่เราใช้ปืนได้ไงวะ
ไม่รู้ เราเราเก็บของก่อนดีกว่า แล้ว แล้วมันจะให้เราทำอะไรอ่ะเอ๊บ
เราก็ไม่รู้
อุ้ยรู้สึกว่าฉันรู้สึกแข็งแกร่ง
แกล้งแกล้งดีนายมีปืน
อ่ะนายก็มีไม่ใช่เหรอโอเค รู้สึกว่าฉัน เตรียมพร้อมหมดแล้วเอาฉันเอาเศษกระจกมาจากไหนน่ะเอาไปเอาอาหารฉันไปไปไปกันเถอะ เอ๊ะ นายไม่ได้สิ
ลองไปตัวหาไม่เจอ
อะไร
ตัวมันเตี้ยเกินกดไม่โดน
โกย ภารกิจหนึ่งเก็บฟางลงกล่องทำสำเร็จได้รางวัลนะบอกมา โอเค ไปถ้างั้น
เรา เราเป็นไก่ตัวเล็กไม่ได้ทำอะไรวะ
ให้ <laughs> มันให้เราเก็บฟางลงกล่อง โอ้อะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้ว เอ๊ะแต่นาย เห็นไหมฉันว่านะของรางวัลอยู่ข้างบนแน่เลย
ไม่
ลองไหม เอ๊บเอ๊บ
เราไปเก็บไหมเราไปเก็บ
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ
เก็บเก็บถึงไหม
เอ๊บ เอ้ยโอ้ย เอ๊บ
เอ้า
อะไรอ่ะ
เอ้า
ว้ายรางวัลไม่มีฮ่าฮ่าโอ้
โอ้ ไม่เธอเธอโดนเธอโดนล้อเลยไงเราบอกแล้วอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด
โดนแกงเลย
วายสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเราเป็นคนดีเราไม่เคยคิดจะเปิด
ฮึ ชี้ แต่ยังไงมันก็ไม่ให้ของรางวัลอยู่แล้วนี่โถเอ้ย
อาจจะมีรางวัลก็ได้นะแบบเพชรเป็นเป็นกองอะไรเงี้ย
หรอ ก็อาจจะเป็นไปได้
เราอยากได้ เราเป็นไก่เราเอาเพชรทำอะไรวะ
ไม่เป็นไรไงรู้ไหมในโลกแห่งเนี้ยเราเอาเพชรไปแลก potion แปลงร่างก็ได้นะ
เราอยากเป็นไก่เราไม่อยากแปลงร่าง
ทำไมอ่ะ
เราอยากเป็นไก่แล้วว่าเราอยู่แบบนี้ดีแล้ว
ทำไม ไม่ได้การแล้วเร็วๆรีบๆเก็บฟางให้เสร็จจึ๊บ
ไม่ไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บเฮ้ยเธอเก็บช้าแล้วต้องเราช่วยปะเนี่ย
โอ้ย นี่ไงฮึบ ฮึบสรุปว่าด่านนี้ไม่มีของรางวัลนี่นะโอ้
เก็บเก็บเก็บ
อะไรเนี่ยแล้วก็อะไร
เขาบอกให้เก็บเข้ากล่องเลย
นี่เหรอที่เก็บฟางโอเคเก็บฟางปุ๊บ ใส่ฟางโอเคแล้วเราก็ไปต่อเลยไม่มีอะไรละอืมแล้วจะทำปลากลัวมาเพื่ออะไรนะฮะ
นั่นดิ
ไปปุ๊บ เอ่อภารกิจที่สองถ้าเอ่อกำจัดศัตรูแล้วเอาบัตรผ่านมาถามเลยได้ของรางวัลโอเคโอ้ยอะไรเนี่ย
อย่านะอย่านะ
อะไร
แม่งเสียงโคตรดังเลย
เออฉันยิงไม่แม่นอ่ะอ๋อ
จิกมัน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 เออจิกมันจิกมันจิกมันโอ้โอ้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โอ้
มันคนละนั่นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ นี่แน่นี่อุ้ย ไอ้กายว้า มันมาอีกแล้วอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่าอย่านะอย่านะอย่าอย่าทำอ่า
เออ
เธอชื่อเธอชื่ออะไรนะ เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อปลาไงราฟาเอล
นายชื่อเธอเธอเธอชื่อปลาทำไมเธอเป็นไก่อะ
ไงไอ้ไก่อ่านป้ายอ้าวก็อ่านแล้วนี่อะไรเนี่ยได้ของมาเอามาแลกกับฉันจะได้ของรางวัลอ๋อ
เอา
ก็คือใช่ที่ทำสำเร็จได้ของรางวัลนี่ก็คืออ๋อแล้วคือมันได้แหละ ไหนอะ
ฉัน จะได้ของดีอะไรนะ
ไหนอะ
มันกล่องนู่นกล่องอะไรกล่องแล้วโอ้ของอะไรต้องเป็นของฉัน
โอ้ยอย่า
ไปแล้ว
เธอทำสำเร็จเหรออึ๊บโอ้ยฉันไม่ถนัดกระโดดเลยปึ๊บอ้าว
ไปด้วย มันก็ไม่ได้กระโดดมันเตี้ยมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวมากดูแลเข้าใจแล้วมันยากตรงนี้นี่แหละ เฮ้ยโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหโอ้โห
เธอเบียดเรา
โอเคฉันกระโดดได้ปึ๊บโอเคได้ละฉันได้ไข่ไก่ กับบัตรผ่านมาโอเคนายไปลงไปรอข้างล่างเดี๋ยวฉันลงไปปึ๊บโอเคเฮ้ยไอไก่นี่มันมาตรงไหนน่ะ
ทำไมอ่ะมันมันพรางตัวเหรอมันพรางตัวเหรอ
โอเคแล้วไอไก่นี่อึ๊บอึ๊บไหนดูสิอ่านี่ไงนายเอาไข่ไปคนละฟอง
เราไก่ไปทำอะไรอ่ะ
เอาเอาไข่ไป นี่อึ๊บ โอเคแล้วเราเอามาแลกตรงนี้ไงนี่ไง
ว้าว
แล้วเราก็หุ้ยเราก็เอากระสุนออกมาก็ได้นี่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยรวยรวยรวย
ใช่ไหมเออดีดีถ้างั้นเราเอามาเยอะๆเลยโอเค
เราไม่อยากเป็นไก่เราอยากเป็นนักฆ่า
<laughs> จริงเหรอ
ไม่สนแล้วไก่ได้
โอเคพวกเราได้ของดีแล้วโอเค ได้ของดีแล้วไหนลองเทส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมทำไมอ่ะ
<laughs> เอา
เจ็บ
กระด้านละกันโอ้ยแต่อ้าวฉันจะตายโอ้ยฉันต้องกินยารีเจนก่อนฉันว่าฉันจะต้องเอากระสุนมาให้พอกว่านี้เพราะฉันยิงไม่แม่นโอเค
เธอเราเจ็บคออ่ะ
โอเคเดี๋ยวนายก็โตแล้วเออเอามาไปอยู่ไหนโอเค อันนี้อะไรอะไรอ่ะ
ไก่ซ่าสุดเจ็ดอายุสิบปีอุ้ยไก่ซ่ามันน่าน่ารักจัง
ไม่ไม่ไก่เลย ไก่เทพเจ้าสุดๆเจ็ด
ระวังระวัง
มันไก่เทพเจ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแน่
เราต้องเราต้องกวาดกวาดล้างกวาดล้างกดชิปกดช่อกดช่อยิงด้วยกดช่อโอ้ยตาย
กินยากินยาเฮ้ยไก่เทพเจ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่ไหน
ไหนแล้วไหนแล้วไก่จะต้นจะไหนแล้วเก็บกวาดเก็บกวาดน้อง
อ๊บ อ๊บอ๊บ ไอ้ โอ้อะไรก็ไม่รู้ไก่เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดบ้าไปแล้วน่ะ
มันมีน้ำยาด้วย
อะไรอ่ะอึ๊บ
น้ำยาอะไรอ่ะ
อึ๊บ อะไรอ่ะยาเพิ่มอายุระดับ บี เฮ้ย
ระดับไม่กินละ
ไอ้นายต้องกินนะ
โยนทิ้ง
อ้า <laughs> เราผ่านไปไม่ได้นะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราใช้คีย์การ์ดก่อนแล้วเราไป บอกว่ามันจะตาย
เราจะกลายเป็นไก่ย่างเราจะกลายเป็นไก่ย่าง
โอเคเปิดละเข้ามาเออ เฮ้ยคีย์การ์ดนี้ใช้ได้นี่หว่าโอเค
แต่เราก็ยังไม่อยากกินอยู่ดีอะ
อะ กิน
โอเค
ถ้างั้นนายก็จะเจ็บคอนะ
โอเคได้ได้
สามสองหนึ่งงำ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  เฮ้ย เฮ้ยเสียงนายเปลี่ยนไปนะเนี่ย
งั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายทำเสียงดีๆก็ได้นะ
เออเราว่าเสียงเราหล่อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ใคร โอ้ยเอ้ยโยนขวดทิ้งใส่นายไปไป ว้าอะไรอ่ะเอ่อภารกิจที่สี่ทำให้ชาอ่าชาวไก่เข้าบ้านทุกตัวถึงจะได้ไปต่อเดี๋ยวอ่าแล้วยังไงต่ออ่ะแล้วจะได้ต่ออ่ะ
มันตีอ่ะมันตีอ่ะมันไม่ได้เข้าบ้านมันตีอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วก็อะไร
โอ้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 จิกจิก
โอ้ยแล้วว่าเราจัดการตัวที่มันตีเราก่อนละกัน ไอตัวที่ยังไม่ได้ตีอย่าไปจัดการนะมันเพราะว่าเราจะต้องเหลือเอาเข้าบ้านไปสักตัวเอ้ยทุกตัวดิ
แล้วเราก็นึกว่าให้เอาไก่เข้าบ้านทุกตัว
ห้ามฆ่าอะไรนะ ห้ามฆ่าไก่ตัวจริงถ้าฆ่านายตกรอบอ้าว
ว่าเราเผื่อฆ่าไปบอกว่าเมื่อกี้
เฮ้ย เอ้ยนาย
เราเก็บไข่เราเก็บไข่ให้เราเก็บไข่ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไก่ตัวจริงอยู่ไหนก่อนนี่หรือเปล่า อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ตัวจริงป่าวะ
ใช่ไหม ลอง
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ลองเปิดกล่องก่อนยังไม่ได้เปิดกล่องเลย อ่าอะไรอ่ะ มีเชือกกับรั้วเหรอโอเคถ้างั้นเอาเชือกมา
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เอารั้วมานายเอารั้วมาด้วย ปึ๊บ เออแล้วแล้วคือต้องยังไงต้องจูงมันเหรอจูงไก่จากไก่จูงไก่เนี่ยนะ
มาอยู่ด้วยกันนี่ไหม
อ่ะ เฮ้ยเอาไก่มา ให้มันเข้าทุกตัวสิตัวละหลังหรือเปล่ามันบอกว่าให้เข้าบ้านทุกหลังอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่แสดงว่าเราจะต้องเอาผูกไว้อย่างนี้สินะปึ๊บเข้ามากว่านี้เออเข้ามาเออโอ้ย ไก่เลี้ยงไก่อะไรวะเนี่ย อ่าแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนนาย
นี่อยู่กับเราอยู่กับเรา
ไหนไหน หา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 เพิ่ม อืมโอเคทุกอันนี้แล้วก็โอเคไอตัวนี้ด้วยเอาเข้าบ้านปึ๊บ
เข้าบ้านให้หมดนะเข้าบ้านเออ
เฮ้ย <laughs> ทำเสียงอะไรมันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ
เอ้ยเอ้ย นายอ่ะผิดบ้านแล้วมานี่มานี่มานี่
นี่มาไอ้เจ้าไอ้เจ้าไก่โง่มันมาเอากูไก่ดีกว่า
<laughs> โอเคแล้วนี่ล่ะอันนี้ก็เข้าบ้านแล้วอันนี้เข้าบ้านยังอันนี้
มาแล้ว
โอเคเหลือไอตัวนี้มานี่มานี่ตัวนี้
ไอ้เข้าบ้านอย่ากดกูจะยิงเข้ามาอืม
<laughs> เข้าบ้านลูกอึ๊บผูกไว้ก่อนปึ๊บมาเข้าบ้านแล้วโอเค
เออ
โอเคฉันได้ครบแล้วเดี๋ยวมาอันนี้ดิอะไรอ่ะวู้มีของแลกด้วย อันนี้ไง
เออเราให้นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อมีปุ่มใช่ไหมอ๋อแสดงว่าอ๋อปุ่มตรงนั้นไม่มีให้มาแลกตรงนี้โอเคถ้างั้นฉันจะแลกตรงนี้ไว้
เธอมีไข่เท่าไหร่อ่ะเธอมีไข่เยอะไหม
มีไข่เยอะมาก โอเค
เรามีเราก็มีเยอะมาก
โอเคถ้างั้นถ้าแลกไม่พอบอกละกันมีอะไรอีกอะรู้สึกว่าชุดนี้มันไม่ดีสินะอ๋อเปลี่ยนเป็นชุดนี้แทนใช่ไหมเอาชุดสีเหลืองนี่เอาไปใส่ทิ้งไปเลย ไม่เอาหรอกโอเค เอาชุดนี้มา โอเค รู้สึกว่าใส่แล้วดูดีกว่าเดิมเหมือนไก่เหมือนเดิมเลย แล้วก็
ฉันไม่เข้าใจว่าเราเป็นการเราใส่ชุดเราเห็นได้ไงวะ
<laughs> นายฉันว่านะมันมีปืนสองปืนอะจะเอาปืนไหนดีนะ
ฮะ เราทั้งสองเลยไงล่ะ
ฮะ
เราทั้งสองไง
อืมแต่ฉันว่าฉันมีไข่ไก่ไม่พอที่จะซื้อกระสุนมันดิแล้วฉันต้องเอาอันนี้ละกันไม่เป็นไรเอาปืนเดียวก็พอเพราะว่ามันเหมือนกัน ปึ๊บ โอเค รู้สึกว่าฉันมีปืนเยอะมากเลยเหมือนฉันจะเป็นนักฆ่าอย่างที่นายบอกนั่นแหละไป
เราจะกลายเป็นไก่นะคะ เราจะกลายเป็นไก่นะคะ
เออใช่ใช่แต่ลองเทสว้าว สุดยอดไปเลยไปเถอะ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปบู
ไปอึ๊บอ่ะกดแล้วนะ อึ๊บ
What the fuck
นี่อะไรเนี่ยเทพไก่ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดอายุสามสิบปี
อายุสามสิบปี ง่ายดีเลยง่าย
อ้าอ่าตายวายตายง่ายจังวะ
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ ตาย
อ่า
ยู
อุ้ยเดี๋ยวเราได้มานี่นายมาหยิบน้ำยาน้ำยาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
อะไรอ่ะ
ยาเพิ่มอายุระดับ เอส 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 เลยเหรอ เอ๊ะ เอส เอส เลยเหรอแสดงว่าเราจะต้องอัปเกรดไก่แล้วล่ะ
เราจะอายุเพิ่มแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ใช่ <laughs> โอเคเรามากินกันหนึ่งสองสามเงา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 
งาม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 
เงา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  อ่า เฮ้ย
เออ
ทำไม ยิ้มแบบอารมณ์จ้อจังเลยอ่ะ
เออพอดีว่าฉันยิ้มสวยใช่ไหมล่ะเออ
ยิ้มแบบอารมณ์จ้อเข้ามาดูดิน้องไก่ยิ้มแบบอารมณ์จ้อ
ยิ้มแบบมีเลสไน ก็ยังไม่กรอบ
ไปไหมไปต่อนะโอ๊ยยิงทำไมอ่ะนึงขอเตรียมขอเตรียมปืนก่อนขอเตรียมปืนอ่ะมันเตรียมปืนไงอ่ะกดกดปืนอ่ะต้องอ๋อ
เพื่อนเพื่อน ไม่บอก
เออเดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆแหละนี่ไงอ๋อโอเคมาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ๋อไม่มีปุ่มด้วยดิ เออนายเอาแอปเปิลทองไปด้วยสิแล้วก็
อุ้ยเป็นทอง
ใช่ฉันว่านะข้างหน้าเนี้ยมันน่าจะเป็นปิดจ็อบสุดท้ายแล้วล่ะไป ตึ๊บ อ้าว เทพไก่ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามสิบหนึ่งร้อยปีสามสิบสามสิบ
โอ้ my god my god
โอ้ ยิง โอ้ย มัน reload อยู่อะแป๊บนึงขอ reload ก่อนโอ้ย reload นานจังวะ
กินกินกินก่อนกินก่อนกินก่อน
reload นานจังวะ เอาเอาเอายิงตัวเล็กก่อนยิงตัวเล็กก่อนโอเคต่อไปก็ยิงตัวตัวใหญ่
โอ้ปืนปืนปืนมันโกงมากเลย
เหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่แหละนี่แหละเฮ้ยอะไรวะกากจังวะเฮ้ยกากจังวะ เฮ้ยอะไรอะ ไอ้ไก่ไหนบอกว่าไม่เอาเพชรไงฮะ
ฉันบอกตอนไหนฉันบอกตอนไหน
เฮ้ย
เราเป็นไก่เราเราเพชรทำอะไรวะ
ไหนไหนไหนบอกไม่เอาเพชรไงฮะ
ฉันบอกตอนไหนฉันบอกตอนไหน
ฮะ อืมอืม
หลบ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 
โห รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นไก่ อายุหนึ่งร้อยปีแล้วสิอ่ะนายจะไปไหน
ฉันจะหนีฉันเอาเงินนี้กลับบ้าน
โอ้ยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับเรานะรู้สึกว่าเราเป็นไก่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วเท่าที่เคยมีมาจริงใช่ไหม
ถ้าเห็นไก่ถือปืนได้แต่แปลกมากเลย
ใช่ไหมล่ะนี่เนี่ย อ้ากลับบ้านกันเลยดีกว่าไหม
กลับบ้านเลย
เออแต่ว่าแต่เราเรากลับยังไง